วันนี้โทริจะพาทุกคนไปเรียนเรื่องการเบรกกันนะครับ โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟ วันนี้โทริจะพาทุกคนมา เรียนเรื่องการเบรกกันนะครับทุกคน
ตามมา ปั่นเข้าไปไปเบรกนะมันสีแดงนะครับ ไป ไปทีละคนทีละคนมีบางคนปั่นไปแล้วใช้เท้าเบรกช่วย อันนี้หนึ่งแล้วไม่ถูกนะครับ
ตอนนี้ลืมเลย
สองบางคนปั่นไปแล้วเลี้ยวออกเลยไม่เบรก มีนะครับแล้วก็สาม
ไปทวนหน่อยอะ
เวลาไปปั่นเนี่ยนิ้วเนี่ยไม่มีใครแตะเบรกเลย โอเคถ้าใครแตะก็โอเคดีมากสำหรับรอบแรกนะครับ ทีนี้โค้ชจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราปั่นไปเนี่ยเราใช้เท้าเนี่ยเบรกช่วย รถหยุดไหม
ไม่ เราต้องรอแบบ2 วิ
หนึ่งอาจจะหยุดนะครับแต่ต้องใช้ระยะทางยาว ใช่ไหม เบรกไกลขึ้นสองรองเท้าเนี่ยที่เราใส่สวยๆเนี่ยมันแพงเนี่ยพัง บางคนตรงนี้ฉีกเห็นไหมข้างหน้าปลายรองเท้าฉีกนะครับแล้วก็เวลาเราปั่นไปแรงๆเนี่ย แล้วเราใช้เท้าเบรกใช่ไหมสมมุติว่ามีหิน มีตะปูมีไม้ลูกชิ้นอะไรเงี้ยเท้าเราไปโดนเข้าเป็นไง เจ็บไหมครับ
เจ็บ
เจ็บนะบางคนอาจจะเคสหนักๆคือไปโดนหินแล้วกระดูกหัก เท้า เคสอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เคสหนักๆนะแต่ทีนี้ เวลาปั่น เห็นเบรกไหม เบรกกำเบรกให้โค้ชดูหน่อยกำเบรกให้โค้ชดูหน่อย กำแรงๆแล้วดันรถไปข้างหน้าได้ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ โอเคถ้าอยู่แสดงว่าเบรกใช้ได้นะครับ ทีนี้ โค้ชจะให้ทุกคนเวลาปั่นนิ้วแตะเบรกตลอดเวลานะ ย้ำว่าตลอดเวลาที่ปั่นจักรยานนะครับไม่ว่าจะปั่นตรงไปไปเบรกปั่นกลับมาหรือไปปั่นข้างในปั๊มแท็ก นิ้วต้องแตะไว้ที่เบรกตลอดเวลาโอเคไหมครับ ถ้าสมมุติว่า เราปั่นไปนิ้วเราไม่แตะเบรกเลย แล้วอยู่ๆมีเพื่อนตัดหน้าปึ๊บเข้ามาเบรกทันไหม ใช่ไหมเพื่อเราเอื้อมไปจับเบรกแล้วเบรก ใช้เวลาอีกเสี้ยววินาทีอาจทำให้เราชนเพื่อนได้ใช่ไหมเพื่อนก็เจ็บเราก็เจ็บนะครับแต่ทีนี้ นิ้วเราแตะเบรกไว้ตลอดเวลา
ตอนนี้ใครก็ไม่เกี่ยวกับ
แล้วเพื่อนตัดหน้าปุ๊บเราตกใจทำไงเบรกทันไหม ทันใช่ไหมเห็นไหมว่า นิ้วต้องแตะเบรกไว้ตลอดเวลานะครับสำคัญมาก ทีนี้ผมจะให้ปั่นอีก ปั่นไปเหมือนเดิมแต่ทีนี้นิ้วต้องแตะไว้ที่เบรกตลอดเวลาแล้วก็ ไปเบรกให้รถหยุดก่อน นะครับย้ำว่าให้รถหยุด เอาเท้าแตะพื้นแตะพื้นข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แล้วค่อยเลี้ยว ใช่ไหมครับ เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะ ใครจะยืนปั่นหรือนั่งปั่นก็ได้นะครับแต่เบรกต้องหยุดห้ามเลยไฟสีส้ม นิ้วต้องแตะไว้ที่เบรกตลอดเวลา นี่แรกได้ ไถไปก่อนก็ได้ไถไปก่อนแล้วค่อยเท้าปั่น นิ้วใส่เบรกด้วยย่ำแรงๆหน่อยย่ำเท้าแรงๆหน่อย
ครับผมนั่งแล้วก็เบรกเอาขาลงด้วย ไม่เป็นไรครับรอบใหม่ป้ายครับนิ้วอยู่ที่เบรกด้วยนะ
เมื่อกี้เรายังเบรก
เบรกแล้วเอาเท้าลง
แล้วก็ขาลงนะครับเนาะขาลงก่อนนะ
สีส้มแล้วเบรก
ขาลงโอเค
ยืนเบรกยืนเบรก
ไอ้สกวยสีส้ม ยังไม่ถึงเบรก
โอเคครับ
เออ ดีมาก
อีกคนละสองรอบ เพื่อความชัวร์ เลี้ยวซ้ายทั้งสองรอบนะครับฝั่งนี้นะครู ซ้ายใช่ไหมโอเคป้าย เหมือนเดิม นิ้วแตะเบรกไปเบรกเท้าแตะพื้น ให้รถหยุดก่อน ตั้งจักรยานได้ นั่งปั่นยืนปั่นได้นะครับ อีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ มาเร็วต่อแถวเร็ว ทีนี้นะครับขบวนรถไฟมีกติกาอยู่ว่า ใคร นะครับใคร ที่โค้ชสั่งให้เบรกแล้ว ไม่ใช้เบรกหรือเอาเท้าลากพื้น อย่างนี้ เกิน
เดี๋ยวก็รองเท้าพังหรอก
ใช่เกินกี่รอบถึงไม่ผ่าน ใช้สองรอบนะครับ ใครใช้เท้าลากพื้นตอนที่โค้ชสั่งให้เบรกสองรอบ ถือว่าไม่ผ่านต้องลงเรียนใหม่ นะต้องลงเรียนเลเวล1ใหม่เห็นไหมครับ สองรอบนะทีนี้ รถไฟนะครับมีกติกาอยู่ว่า คือ เวลาปั่นเนี่ยนิ้วต้องอยู่ไหน
เบร
ที่เบรกตลอดเวลานะครับ สองถ้าเบรกโค้ชสั่งให้เบรกต้องใช้อะไรเบรก
ก
ต้องใช้เบรกนะครับไม่ใช้เท้านะครับแล้วก็โค้ชจะสั่งอยู่ว่า ให้ยืนปั่นหนูก็ยืนปั่นโอเคไหม ให้นั่งปั่นเราก็นั่งปั่น โค้ชสั่งให้เบรกหนูก็ต้อง เบรกนะครับ
แต่ถ้าเรายืนปั่นได้ด้วยได้ไหม
ได้
ถ้าเบรก
ต้องอยู่ครับถ้าหนูเบรกเป็นต้องอยู่ถ้าไม่อยู่ต้องเอาให้อยู่โอเคไหมแต่ห้ามใช้เท้าช่วยนะ แล้วเวลาโค้งนะครับเวลาโค้งถ้ารถไปเร็ว ให้แตะเบรกเบาๆเพื่อชะลอนะครับตามโค้งแบบนี้ เห็นไหมถ้าหนูโค้งไปเนี่ยหนูจะชนเนี่ย พวกแท่นปูนนะครับเราก็จะล้มเห็นไหม
อยากก็มันแข็งมาก
ได้
เป็นเหล็กด้วย
นะครับอย่าลืมนะว่าใครใช้เท้าเกิน2รอบตกนะ
แล้วก็เตะก็ลง
ใช่ทีนี้ เขาจะให้ปั่นตามแถวกันไปเลยทุกคนปั่นตามเพื่อนไปเลยนะครับ นิ้วแตะเบรกพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับนิ้วแตะเบรกนะ โค้ชมองอยู่นะโค้ชสองคนมองอยู่นะนิ้วใครไม่แตะเบรกนะ เตรียมตัวไปนั่งปั่นก่อนรอบแรกไปตามเพื่อนไปเลยตามเพื่อนไปเลย ตามไปเร็วตามไปเร็วนะคะนั่งปั่นนั่งปั่น
ไม่แซง
นั่งปั่นนั่งปั่นต่อแถวต่อแถว ไปเร็ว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 
แซงกันครับ
ต่อแถว
อ้า
โทริใจเย็นมาทางนี้ลูกมาทางนี้ แตะเบรกด้วยแตะเบรกด้วยเอาเร็วไปแตะเบรกด้วย ข้างหน้าช้าข้างหลังต้องช้านะครับต้องแซงนะ มองทางมองทางเลี้ยวเบาๆ เอาเบรกตก เมื่อกี้มีใครใช้เท้าไหม เสียงหรือเปล่า ไม่ได้ยินนะ โอเค รอบแรกถือว่าใช้ได้นะครับแต่เมื่อกี้ มีคนเลี้ยวออกข้างนอก โค้ชบอกว่าไงเวลาเลี้ยวให้เลี้ยวเบาๆใช่ไหมครับโทริ ใช้เบรกด้วยเวลาเลี้ยวแต่เบรกเบาๆนะครับ เพราะว่าถ้าเลยชนแล้วเนี่ย แหละเราเจ็บแน่นอนนะครับด้วยนะ
เราเจ็บแต่ว่าพี่ไม่เจ็บ
ใช่นี่ไม่เจ็บอยู่แล้วแต่เราเจ็บ รอบต่อไปพร้อมหรือยัง
เสียเปรียบอีกอ่ะ
นิ้วแตะอยู่ไหนนิ้วแตะอยู่ไหน โอเคไปนั่งปั่นต่อไป ไปเร็ว ไป นั่งปั่นก็จับเท้าไปด้วยนะครับ นั่งปั่นนั่งป ปั่น เลี้ยวเบาๆโอเคนิ้วแตะเบรกนิ้วแตะเบรก
ไปนะครับเดี๋ยวลูกตามกันนะ
นิ้วแตะเบรกนิ้วแตะเบรก ออกทางนะ ฟังรอฟังสัญญาณรอฟังสัญญาณ รอฟังสัญญาณ เอายืนยืนปั่นยืนปั่น
ยืนเลยครับยืนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย
โอ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
มีคนหนึ่งชน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
นั่งปั่นนั่งปั่น
มาไปก่อนเบาๆไม่แซงนะครับ ปั่นตามกันนะ
ทางด้วยมองทางด้วย เบาเบา
มอเตอร์ไซค์ก็
เตรียมตัว
ครับ
ยืด นั่งลง
เบาลูกเบาๆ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  อย่าแซงกันอย่าแซงกัน
ยืน ยืนแล้วยืนแล้ว เอาเบรก
ไม่เป็นไรลูก
ขอโทษนะลูกขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี้เลี้ยวกลับรถกลับ
รถด้านนี้นะครับไม่แซงกันนะลูก
มองทางนะมองทางนะ
ไม่แซงกันนะครับ นะไม่แซงกันนะเบาๆ
รถไม่เน้นเร็วนะครับ เราต้องปลอดภัยนะ ปั่นช้าๆ ปั่นช้าๆ เตรียมตัว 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 เอาปั่นต่อไป นั่งอยู่นั่งอยู่ นิ้วแตะเบรกด้วยเอานิ้วใครไม่แตะเบรก ใครไม่แตะเบรกเลยใครไม่แตะเบรกเลย เอายืด
เบาครับเข้าโค้งเบาๆลูกเดี๋ยวชนเบาๆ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 
ยืนอยู่ เอานั่งลง ยืนด้วย ท่าทางในการปั่นใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีเคสด้วยใช่ไหมมีคนล้มนะครับนี่แหละ ประมาทด้วยปั่นเร็วด้วยนิ้วไม่แตะเบรกด้วยนะครับนี้
เราไม่เบรกด้วย
โอเคไหม เพราะฉะนั้น
ต้องเบรกด้วยนะครับ
จะใช้เบรกถูกต้องหรือยัง ถูกต้องแล้วนะ
ถ้าเราเบรกจะไม่เป็นนะครับ
ครับ วันนี้มีใครไม่ผ่านไหมยกมือขึ้น
กำลัง
ไม่ผ่านยกหนึ่ง <laughs> ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหมครับ ถามโค้ชลมซีผ่านไหมครับหนูผ่านไหม
ผ่านไหมครับ
<laughs>
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ไม่แน่ใจเลย แล้ววันนี้มีใครใช้เท้าไหม
ไม่
ไม่ม
แล้วก็ลงครั้งมัน
ี โอเคถ้าไม่ใช่เท้าโค้ชให้ผ่านหมดโอเคไหมครับ
เดี๋ยวเลเวล2
ต่อไปเร็ว 2
Yes ก็ไปเรียนเลเวล3ก่อนอ่ะ เลเวล2อีกที ผมเรียนเลเวล2 แล้วเลเวล2แล้วก็เรียนแต่ที่นี่สั่งให้เป็นแบบเลเวล
เร็ว2 อีกที ครับ เลเวล2 เลเวล3นะเรียนอันไหนก่อนก็ได้นะครับ
แต่หนูข้ามไปเรียนเลเวล 3 แล้ว
แต่ต้องครบ 2 ครั้งโอเคไหม
อยากเรียนไม่ได้ไปเลเวล5จะได้เรียนบนนี้
ใช่เลเวล5บน pump track นะครับ มาทีนี้ถอดป้ายชื่อให้โค้ชก่อน
เลเวล4
ถอดป้ายชื่อถอดป้ายชื่อถอดแล้วชูป้ายขึ้นนะครับ
ฝึกยกล้อ เลเวล4ฝึกยกล้อ
โอเค ผ่านไหมปั้น <laughs> ไม่รู้